โอ้ยกรี๊ดแบบมันลุ้นมากค่ะ แล้วก็แบบน่ากลัวมากสถานที่คือแบบสมจริงมากค่ะ
ตะโกนแบบลั่นเลยเมื่อกี้แบบตายโอ้งตะเทศเลยแบบเนี้ยเลยแบบภาษาที่หลุดเลยถึงแม้ว่าหน้าเราจะโซนกลางก็ตามแต่
ผีที่ออกมาผมรู้สึกว่าเรื่องนี้แตกต่าง แล้วเรื่องนี้น่าสนใจแล้วก็ทำได้ดีมาก
หนังเรื่องนี้มันพีคจริงๆครับมีทั้งความสยองและก็สะเทือนใจด้วยนะครับ
ฉากที่โดนเข้าสิงนี่แบบ
ขนลุกเลย
ขนลุกจริง
พวกหุ่นนะครับน่ากลัวมาก
มีหุ่นมีอะไรแบบฉากมันวิ่งวิ่งกันแบบกระตุกกระตุกโอ้โหโคตรน่ากลัว
คือคือดูครึ่งตาตลอดเรื่อง
ดูยัง
ครึ่งตาเดียว
มันลุ้นทุกวินาทีตลอดจริงๆเลยครับ
ผมกลัวจริงอันนี้กลัวจริง
เป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆครับ
เราเรากลัวซีนที่ส้มมันกลิ้งออกมา spoil ปะ
ไม่รู้จะรีวิวยังไงให้ไม่ spoil ดีค่ะ
เออสนุกดีว่ะมุมกงมุมกล้องอะไรอย่างงี้ก็น่ากลัว bye bye เลยหุ่นพยนต์ไม่เอา สายไหนก็ไม่เอา
ใครที่ไปดูในโรงเนี่ยต้องกรี๊ดเหมือนกันแน่นอน
หุ่นพยนต์ ยี่สิบ บวก และปลุกพยนต์ฉายแน่นอน สอง เวอร์ชัน สิบสอง เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์